ค่ะพี่น้อง ย่านนี้ย่านคนรวยเนาะ นี่ จะมีตลาด อันนี้เป็น เป็นไอ้เจวเวลรี่ยี่ห้อ Cartier พี่น้องแพงที่สุดในโลก ยี่ห้อนี้ แพงที่สุดในโลก โอ้ยมันก็สวยอีหลีเนาะ
บ่เห็นมีราคาเลยบ่บอกราคาเลย
เขาไม่บอกราคาหรอก อืม อืมนะคะพี่น้อง อืม ข้างใน เป็นแหวนมั่น เป็นเครื่องประดับเกี่ยวกับการแต่งงาน อ่านิฟก็มาซื้อที่นี่แหละค่ะพี่น้องนี่ ร้านนี้แหละ Cartier Cartier เหรอ ชื่อนะคะ แล้วก็จะมีตลาดสดนะคะพี่น้องนี่ ตลาดสดเป็นพวกผลไม้พวกผักสดต่างๆ อ่า ชื่อว่าตลาดคาตลาดสดคาเทียคาเทียอุ้ยบักพริกไหมกับพี่น้องเบิ่งเนี่ย อืม นี่คือพริก พริกเป็นต้นเป็นต้นค่ะพี่น้องอืมพริกเป็นช่อ เป็นกระถาง โอ้ย อืม
แครอทสิบยูโร
สิบยูโร มัดหนึ่งใช่ไหม
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งสิบยูโร แครอท บักพริกพันธุ์นี่ฮะ
คือไปปลูกกันล่ะแต่ว่าต้นมันเตี้ย
อ๋อ ต้นมันเตี้ยบ่ อ๋อ
นั่นน่ะกำละสามยูโรบักพริก
อืม อุ้ยผักสดมากๆเลยค่ะพี่น้อง
เผ็ด
โอ้พริก
เหมือนคล้ายๆมั่มมาปลูกแต่เผ็ดกว่าต้นมันเล็กกว่า
อันนี้พริกเขาเรียกพริกพันธุ์พริกช่อใช่ไหม
เผ็ดกว่าเหรอ ไม่เผ็ดไม่ใช่เผ็ดกว่าก็คือเผ็ดกว่าเท่าที่
โอ้
ไม่ใช่อันเมืองไทยน่ะเผ็ดกว่าอยู่แล้วแหละ
จับได้ปะ
บ่บ่ได้ห้ามจับ
อืม อ๋อ
ถ้าจะจับเขาจะจับให้
จะซื้อไหมล่ะเดี๋ยวหนูจะซื้อ
อ๋อ
สามยูโร
อู้สามยูโร
ซื้อไปให้ป้านงปลูกเอาพันหน่อยดิ
เออพี่น้องนี่
No, io lo
มัดหนึ่งเหรอนี่สามยูโรนะ
คงจะมั้ง
อ๋อมัดหนึ่งมีอยู่สี่ก้าน
Posso chiederti ehm, due di questi? Sì.
อืม
ป้านงจะเอาไปปลูกทำพันธุ์ ดอกไม้มอบดอกไม้ให้ป้านง
เป็นช่อ
สวยๆ
สองช่อ <laughs> ช่อละสามเหรอ ช่อละ
ไม่รู้ ไม่ได้ถามไม่กล้าถาม
นั่นแหละก็เขียน
ไม่กล้าถาม
เขาก็เขียนแต่
อืม
Ammazzo. Sì. Quelloสามหนึ่ง
โอ้ พี่น้อง
Due quattro sei.
อันนี้ นี่ซื้อ อืม อยู่ไหนเห็ดน่ะ
สี่สิบ
อุ้ยเห็ดเผิงกับมีอุ้ยเห็ด เห็ดไอ้นี่
สามสิบแปด
เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูราคาก่อน
ดอกบาน ดอกบานสามสิบแปด ดอกตูมเจ็ดสิบแปด
อืม มีเห็ดด้วยค่ะพี่น้อง
อยากป่า
มีเห็ดเผิงหวานค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน อุ้ยนี่ไง มันมีเห็ดเห็ดละโงกนี่ พี่น้องเห็ดละโงกแปดสิบ
แปดสิบพะนะ
นี่ นี่คือเห็ดละโงกค่ะพี่น้อง
ไปเก็บเขารู้จักหมด
อันนี้เห็ดชันตะเลวค่ะพี่น้องสี่สิบแปดเนี่ยเนี่ยเห็ดชันตะเลวเห็ดเหลือง อันนี้ก็เห็ดเห็ดเผิงค่ะพี่น้องนี่เห็ดเผิงหวานนะคะ นี่
Chi l'ha fatto?
นี่ค่ะพี่น้องเขามีขาย
Chi l'ha fatto?
แพงมากๆเลยค่ะอันนี้เห็ดเผิงหวาน <laughs> เห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้อง เนี่ยเขาเก็บมาจากภูเขานั่นแหละค่ะพี่น้อง อ่า อ๋อ ก็มีขายที่ตลาดไอ้ย่านคนรวย
Gliel'ho detto. No, no, delle, delle zucche, di spostare le zucche.
อืม
Marco, quelli come le detto voi. Hai visto?
อันนี้เห็ดผึ้งหวาน
Eh sì.
โอ้ ดูเห็ดละโงกมีตะไคร่ใหญ่ๆเท่ากำปั้นใหญ่กว่ากำปั้นอีกนะคะพี่น้อง
Sua figlia, signora, sua figlia,
อื ม
sua figlia. Bella, complimenti. Complimenti la mamma, complimenti la figlia.
นะคะพี่น้อง อ่ะเป็นตลาดเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องของสดของป่ามีทุกอย่างค่ะ ดูนะคะผักสดมากๆเลย อ่ะ มาดูฝั่งนี้ค่ะพี่น้อง อู้ยผลไม้สดมากๆเลยค่ะ นี่ นี่ผลไม้สดๆเลยค่ะ โอ้ย เกาลัดนะคะพี่น้องเกาลัด
Adesso ci faccio cinque franchi da dare. Gentilissimo come sempre.
คริสต์มาส อืม อืม ไปพี่น้องไปเดินชมต่อค่ะ โอ้มีหอดเห็ดขายค่ะพี่น้องเมืองอันนี้ อืม อ่ะ
สมกับว่าเมืองคนรวย
อืม เห็ดแพงมากเลย อันนี้คืออะไรห้อยอ้นต้นอันตั้นอยู่เนี่ย อะ มันคือไส้กรอกเหรอ อ๋อมันคือไส้กรอก <laughs>
Da mangiare pronto. อ๋อมันจะเป็นร้านที่เขาทำ
อ๋อ
แบบแบบกินได้เลยเฮ็ด
มันเป็น มันเป็นแบรนด์ของเขาเลยร้านของเขา
บ่เฮ็ดกินได้เลยก็คือเฮ็ด คล้ายๆว่าอยากกินเขาสิหั่นให้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อข้างในนั่นนะข้างในร้าน
นั่นน่ะ
เออพี่น้องเบิ่งในหอยต้นอันตันอยู่ อ๋อ
บ้านเฮาเอิ้นคือเฮาไปซื้อฟาสต์ฟู้ดเหรอคะ
เออ อืม ไปพี่น้องเดินต่อค่ะ เดินต่อชมต่อนะคะชมเมืองต่อค่ะ
ยังไงก็สู้ปลาร้าไม่ได้หรอก
<laughs>
แล้วก็ไม่อิ่มท้อง
อืม เรานั่งแท็กซี่ไปบ้านหลานสาวแล้วทีนี้ นั่งแท็กซี่ไปนะคะพี่น้อง
Grazie.
Qualche euro un po' meno costa però. Allora grazie mille e grazie per tutto.
Grazie.
Ciao.
เช้า นั่งแท็กซี่มาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง
ข้างเขาบ้าน
อืม บ้านอยู่บนภูเขา โอ้ อะ
เนี่ยเริ่ม
นิบ ภูเขาสูงขนาดนี้เหรอ
Non parla benissimo l'italiano, che a volte quando parla in italiano si capisce.
โอ้ย
Perché lui mischia il dialetto svizzero, che qua hanno un dialetto con...
โอ้ย ป้าคือปวดขาแท้เนาะบัดนี้นี่ เดินขึ้นภูเขาว่ามันเดินขึ้นหาเห็ด
เอาเจ้าไปหาเห็ด
Prendi la borsa.
ฮะ
Io ho già la borsa.
อะ
ยี่สิบสามเอ
ยี่สิบสามเอ โอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่บรรยากาศ
Ma non è questo. ยังไม่ถึง
โอ้ยยังไม่ถึงอีกอืม
ยังคือคนอีก
โอ้ย
เมื่อกี้ตรงที่แท็กซี่จอดนะในนั้นน่ะ เข้าไปในบ้านเขาแต่มันก็เป็นโรงรถใช่ไหม
อ๋อ
แต่มันเป็นโรงรถข้างล่างไง
อะ พี่น้อง บรรยากาศ ในบริเวณบ้านนั่นแหละแต่ว่ามันขึ้นหลายชั้นจ้ะพี่น้อง <laughs> มันมีหลายซอกหลายสัน <laughs>
บ้านเขาน่ะไม่ยนง
พี่น้องจ้า โอ้โอ้โอ้ ยางขึ้นเทิงภูเขาบ้านอยู่เทิงภู
เขาทำสัญญา
แม่มึง
นั่นน่ะบ้านในนิดนั่นดูนู่น
เบิ่งจ้ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านเบิดบนภูเขา โอ้ย ข้อยปวดขา ปานว่าข้อยปีนเขาหาเห็ดเอาโลดฮะน่ะ มาบ้านคนรวย พี่น้อง มื้อนี้ยายนงพามาเที่ยวบ้านคนรวยค่ะ อ่ะ
นี่
ไป
อันนี้บ้านเขาทั้งรถนี่
อ๋อ พุ่นน่ะ
คนงานทั้งสด
คนงานทำอันนี้อยู่ข้างบนพุ่น อ่ะอ่ะพี่น้องไปจ้ะเข้าไปในบ้านก่อน ค่ะพี่น้อง เอ้ยขึ้นเทิงบ้านก็ได้ขี่ลิฟต์
หอมไหมหอมไหม
หอม ในบ้านมีลิฟต์
อันนี้นี่นี่ยาย
มีกี่ชั้นลิฟต์
หนึ่งสองสามสี่
Sì.
โอ้ยมีหนาถึงมี ลิฟต์
Contavi qua uno, due, tre, quattro.
Sì.
มีสี่ชั้น อ่ะ อ่ะเจ้าของบ้านนำทาง อื
Voglio vedere.
ม
Nuovo.
อื
Wow!
ม
Solo che vedi che se gli ha mangiato le pinne perché non
È andato nella sua casa.
è suo.
Ah, è
ปลา
Perché tutta
vero.
เสือ
questa casa è sua. Lui è arrivato ieri sera.
Infatti non lo vuole, guarda lì.
โอ้
ร้อนโคตรเลยบ้าน
อืม
โอ้โห ปันอยู่เมืองไทย
ปาดดีเด้อ
มาห่อนแท้
ร้อน
โอ้บรรยากาศ
ก็ในนี้มันร้อนร้อนมาก
นี่ บรร
Mi, mi dai subito il momento, sto ho la testa che... Boom.
นี่จ้ะพี่น้องบรรยากาศบ้านคนรวยเนาะ สองบ้านคนรวยเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยครัวยังไม่เสร็จครัวยังไม่
อันนี้ยังไม่เสร็จเหรอ
เขากำลังทำอยู่
เสร็จ
อ๋อครัวยังไม่เสร็จโอ้
Mimma sta morendo Lascia.
อ่ะ
เออ
ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย
Ma povero, guarda, lo caccia via.
อื ม
Eh sì, guarda, gli ha mangiato le pinne.
เขาจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย โปรเจกต์
Non nuota più.
บ้านทั้งหลังตอนนี้
อืม
Tutte le...
อืม
เปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่ทั้งหมด
Stronzo.
เลย
Ma forse sono dei maschi.
อื ม
No, perché lui
เบิ่ง บรรบรรยากาศพุ่นค่ะพี่น้องภูเขาพุ่น
คนน่ะ
เพราะว่าบ้านอยู่บนภูเขาเนาะ ดูข้างล่าง
Poverino, tra poco non nuota più.
อ๋อ ดูข้างนอกค่ะพี่น้องเออออกมาข้างนอก
กำลังคนงานกำลังเฮ็ดอยู่
อ๋อ แล้วพี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้านล่างที่เดินขึ้นมา อืมพุ่นน่ะ อันนี้คนงานกำลังทำ อ่าคนงานคนพ่อบ้านเออ กำลังมาทำ พุ่นน่ะ ถอนหญ้าถอนหยัง นะคะ อ่ะ อืม โอ้อากาศดีมากเลย นะ
ร้อน
ข้างในนะข้างในบ้านน่ะร้อนแต่ข้างนอกเนี่ยอากาศดี บ้านยังไม่เสร็จดีว่าสั่นจ้าพี่น้อง
ทำเขาจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนี่ เห็นไหมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
หลอด
อืม อ่ะ พี่น้องชมบ้านส่องบ้านคนรวย เศรษฐีเมืองลูกาโน่นะคะ อืม อ่ะ ไปกินน้ำกินท่าก่อนพี่น้องจ๋า อ่า
หนึ่งปลา
อืม
เนี่ยเฮียนงามเขา
อืมเออ
È un video.
อ่ะ
นึ่งปลานะเนี่ย
Ah.
อืม
ไปเลย เออเออเออกดลงไป
โอ
สุดยอ้ด ทีนี้ก็
อืม
ทีนี้ก็ดึงขึ้น
Ah, กด
เออจับจับ
เออ
อืม ทีนี้ก็ถอด ถอดลงเลย
เงี้ยโอ
ใช่
้